มาซุมกันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สิมีเซอร์ไพรส์นำ นี่ เห็นเขากินกัน โอ๊ย โอ๊ย ตาย ตาย เหี่ย อุ๊ย มันเหี่ย มันเหี่ย <laughs> ใส่ละ อุ๊ย ปูเหี่ย เอามาโซ่ซื่อพี่น้อง บ่กินดอก ใส่ละ มันไต่หนี นี่ เหี่ย โอ๊ย โอ๊ย ตาย ตาย เบิ่ง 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 สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับโออีกแล้วกับปะไปเลาะ มามื้อนี้มากินตำป่าตีนไก่ มีเลือดนำ มีแคบไก่ แคบไก่ โรยไป แคบไก่ลงไป แต่แซ่บอะพี่น้อง ก็มีขนม คิดพ้อสมัยนั้นเนาะ แต่กี้กินตำบักหุ่งกับอันนี้ กรอบบ่ ก็มาซุมกันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สิมีเซอร์ไพรส์นำ นี่ เห็นเขากินกัน โอ๊ย โอ๊ย ตาย ตาย เหี่ย อุ๊ย มันเหี่ย มันเหี่ย <laughs> ใส่ละ อุ๊ย ปูเหี่ย เอามาโซ่ซื่อพี่น้อง บ่กินดอก ใส่ละ มันไต่หนี นี่ เหี่ย โอ๊ย โอ๊ย ตาย ตาย เบิ่ง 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 เอามาโซ่ซื่อๆ พี่น้อง บ่ได้กินเด้อ บ่ได้กิน บ่กล้ากิน ต้องเฮ็ดสุกก่อน ก็แคบไก่ อร่อย อร่อย มาซุมกันพี่น้อง ข้าวสวย ฝนตกเบิดมื้อมื้อนี้ หิวข้าวพี่น้อง ครับ ตำบักหุ่ง เออ ตำป่าเลย คิดอยากกิน ฮ้อนเอา แต่ว่าฝนเซาตกแล้วล่ะ พายุเข้าเพิ่นมา แซ่บจริงๆ สุดยอดพี่น้อง ผู้ใดได้ยังกินสวยเนาะ กินได้ก็บ่เบื่อตำบักหุ่ง เอาอีปูมาโซ่พี่น้อง เห็นเพิ่นกินหลายคนอยู่ อีกระปูน้อย ไปเก็บมาแต่ทุ่งนา หน้าฝนมาออกมาตัว ฮ้อน เหงื่อแตก ตอนแรกก็นั่ง มันบ่มีแดด นั่งไปแล้วมาเหงื่อแตก โอ้ บ่ไหวละ ซุ่มกับพี่น้องกะแซ่บๆ นำกัน เหงื่อไหลไคลย้อยละ แซ่บๆ พี่น้อง บ่ไหวละ ฮ้อน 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 โอ้ย มื้อนี้กะพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตำป่าตีนไก่ต้มเลือด แล้วกะมีกะปูน้อย <laughs> อีกะปูน้อย อีกะปูน้อย นี่ บ่กล้ากินพี่น้อง เอามาโซ่ซื่อ ไป มื้อนี้ก็พอส่ำนี้พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมปะไปเลาะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พอส่ำนี้นะพี่น้อง ฮ้อนเอาคัก บ่ไหวแล้วจะเป็นลม